แม่พี่น้องบ่ได้ลงคลิปมาโดนครับคลิปมื้อนี้ เมื่อวานไปดำนามา ดีได้กับปูน้อยสามสี่ตัวครับเดี๋ยวสิมาตำป่นสู่พี่น้องกินล่ะครับ มาเบิ่งกัน ว่าทางบ้าน ของผมเนี่ยเขาเฮ็ดกันจั่งใดครับ มันคือกันกับทางบ้านของพี่น้องบ่ครับ เบิ่งครับผม